เอเชีย 2019
ก็เป็น set point นะครับ
ตูชีเสิร์ฟ
ไม่ใช่ set point เลย match point
แล้วบอลผ่านให้มาจังหวะนี้โอ้
เย้ ชนะจีนแล้วชนะจีนแล้ว3-2อ่ะเด็กๆทำได้ลูกเก่งมากลูกเย้ เย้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  โอ้ยถ้าชวนหมดแรงเลย ดูลูกทำก็สิหนุกมากเลยอะเกมเนี้ย สะใจสะใจ เชียร์จนหมดเสียงเลยอะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากๆลูกเยี่ยม ดีใจดีใจ
เจอกันใน
ดีใจมากๆเลย
เป็นรองนั้นทีมไทย
ไม่รู้ใครเป็นแบบเขาไหมเนี่ยโคตรดีใจเลยอ่ะผมเชื่อว่าแฟนบอล
สถานการณ์กลับ
ที่ดูวอลเลย์อยู่ก็ยังสะใจไม่หายเลยเด็กๆ moment สนุกมาก
2
สะใจสะใจบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวผมจะไปดูฟุตบอลต่อจะปั๊มหัวใจมาดึงไหนเนี่ย
ไทยกันในวันนี้ครับ
ลูกๆสนุกกันมากเลย
นักกีฬา
เหนื่อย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 
ก็พยายามที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดในเซตที่2เซตที่3
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากๆลูกเยี่ยมที่สุดเลยลูกเก่งมากลูก
ดีนะที่ แล้วก็มีปัญญา
โอ้ยดีใจจนเนื้อเต้นเลยอะ
ในสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ